นี่แน่ <laughs> วิ่งมาลุง ไว้อะไรก่อน บึ้ม
โอ้ตายอีกแล้ว
<laughs>
ถอย
ลงลงลง กดศูนย์ไงวะลืมไหม ปักปักปัก อืม
กดสูตรยังไงฮารุติดตรงกดสูตรตั้งนานเลิกเล่นไปแล้วอะ พอใจแล้วอะกดไม่ติด
เรียนต้องแกม ไปแล้วจ้า ยิงกันเองไม่ได้นะลุง <laughs> เป็นลิฟไฟนะ
Okay.
เอากระสุนไปเอา
เอาของยังไงนะลืม
เอากระสุน
กด
ไปแล้ว <laughs> เอาพลทหารพรก่อน
กดของยังไงนะลืม
เอาหนึ่งไงเอาหนึ่งไงแล้วสุดคือไง
แอลหนึ่งค้าง
อ่า
ไอ้ลุงเราจะปกป้องลุงเอง
เออ
ชิบหายแล้วพลทหารตายแล้ว
เร็วตายแล้วพันเทพตายแล้วเร็วเร็วเร็ว
ชุบแล้วอะ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยอะไรวะห้าสิบทำไมอ่อนอย่างนี้
โอ้เข้าไปในรังดินะเขาให้ระเบิดไข่อะเข้ามาในรังดิ
ไม่ไหวแล้ว
ชุบยังไงนะ
ชุบแล้ว
ชุบปืน
บุกผมแล้ว ระเบิดไงวะ
ไม่มีตัวอะไรเลยนะ
เออปูไปก่อน
หลังเข้า
ยิงมาเนี่ยหลังเข้าก็ยิงกัน สวย
เอาปืนเปล่าปืนเลเซอร์เปล่าปืนเลเซอร์
เออไอเอาเอานั่นเนี่ยไออะไรวะโดนอะโดนอะ
โดนโดน
โดนโดนโดนอะไม่ใช่มันโดนไอ้ ลุงไม่คุ้มกันเลย ลุงหลัง ลุงหลังหลังจริงๆกันนะ
โอ้โหตัวตัวบอกเอ๊ะเลย
เอเชีย โอ้ย อืม
เอาแล้วกระสุนบ้าง
พรโดนอะไรวะ
โอ้สารพัดเนี่ย
เออไปแล้ว
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยแล้วเว้ยแล้วเว้ย
เหลือเนี่ย อะไรวะ
เข้าไประเบิดไข่แล้ว
ลุงข้างหลังไม่ยิงไง
เอ้าไม่ช่วยพี่พร
ไหนไข่ไหนไข่กัน grenade grenade grenade
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยระเบิด อะไร
grenade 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไว้ก่อน
โอ้
โอ้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คนเดียวเลย
พี่พรมีโดนด้วยวะ
แต่เราก็มีนะเรายังไม่เล่นขั้นเลย จ่ายเหอะ เย้สุดแล้วภารกิจไม่ทันทำอะไรเลย ปูผมแม่งแล้วไปแล้วเว้ยช่วยแล้ว
เร็วกูโดน กูจะตายแล้ว
ช่วยด้วยไปแล้วไปแล้วลุงโยหนีมา
อุ้ย
บึ้ม
หนึ่งหนึ่งสอง
reload กัน reload กัน
ระวังระเบิด
Let's go
นี
อืม โคตร่เท่ มันมีบาตูก้าเนี่ย ไอ้ support เอาไอ้ support
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฮะ
เอ้า
โดนไปด้วยเลย
ชิบหายแล้ว
โดนไปด้วยเลย
นี่อะไร
ใครใครปู
ใคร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 
air support
ไอ้ support ใคร
ใครปู air support ใครปู air support
ใครใครใครวะ
เอ็นจีครับ เอ็น จี ครับ เอ็น จี ครับ
โอ้
โดนเกียนครับโดนเกียน
เอ็น จี ไม่บอกเลยครับไม่ไม่บอกล่วงหน้าเลยครับ
โอ้ ชิบหายแล้ว
air support อีโอม
ไม่ใช่โอ้ไม่ได้กดเลย
หนึ่งสองสามสี่
อุ้ย air support เอาว่ะนี่ซัพพลายเออร์ว่ะเอาก่อน ใครทำวะใครทำวะ อ่ะยิงนะยิงนะ
ไประเบิดไข่โอ้ เกือบตาย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ แรง
บอกจะยิงนะใจ ยุบด้วย โอ้ ลุงเอางี้ใช่ไหม
ขอปืน ขอบคุณมาก
โอ้โอ้ย
โอ้ย
ไปแล้วเว้ย แล้วลุงทำอะไร
มึงลงมาทับกู
จบจบกัน ก็เรียกปืนก่อนกูดาวอ่ะกูดาวอ่ะกูดาว
โทษครับชุบหน่อยจ้ะ
ชุบแล้วชุบแล้ว
ปืน
โอ้โหชุดลงตรงแมงเลยนะเอา
นี่แน่
ลงตรงดงเลยนะ
นี่แน่ <laughs> วิ่งมาลุง ไว้อะไรก่อน บึ้ม
โอ้ตายอีกแล้ว
แม่งมึงตายสักตัวไปกูไม่เห็นมันตายสักตัวเลย
หลบก่อนไหม แอบมัน
ฮะ แม่งมึงตายสักตัวไหมมึงเมื่อกี้เนี่ย
ปูพบอยู่อมอย่าให้ดู โคตรห่าเลยพี่บอลโดนแมงแล้ว
ดูคุ้มกันกูด้วย
พี่บอลพี่โดนเอาว่ะโอ้โห
คุ้มกันกูด้วย
สุดยอดแหละของจริงคนนี้
ฮารุคุ้มอยู่
ผมอยู่ ผมอยู่ ผมอยู่
ตายอยู่แล้วดิ
นี่แน่
ฮะ กูยิ่งไม่มีเลือดเลยโยม
เลือดมันเยอะเลือดมันมีเยอะ เล่นไปเล่นมาเหลือเก้าตัวแล้ว
เออเราไม่ตั้งใจอ่ะ
เราไม่ตั้ง
อุ้ยอะไรวะเนี่ยเอา
เราไม่ตั้งใจอ่ะ
แมงบิน
หายแล้ว เอ้าไอชิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ว วิ่งมันหนืดจังวะพี่พร
เอ้ยทำไมมันขยับไม่ได้
หนืดจังวะ เดี๋ยว
อ๋อมันโดนไอ้เนี่ยดอกไม้ที่เป็นน้ำแข็งอ่ะ
วันนี้เพิ่มมาเหรอ
โอ้ยใครวางป้อมปืนเนี่ย
โอมโอมโอม โอ้ มีปืนอะไรไหมเนี่ย เก็บก่อน
เฮ้ยอะไรวะ
อืมใครใครเอาอันนี้อ่ะ
อ่ารอเลย
เอาฮารุเอา
ลุงเอาลุงเอาลุงเอากระโดดไปกบเลย
งั้นอะไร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 
อะไร อุ้ยโดนโดนปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยขึ้นหลังแล้วไปแล้ว
ฮารุเอาฮารุเอาอะไรอะไรอะไร
นี่อยู่นี่
อะไรอันนี้ไม่ใช่อีโอมันเอาไปแล้ว
ลุงไม่ไม่พร้อมขโมยของเลยเนี่ยของมันมี โอ้ยข้างหลังมา
เฮ้ยหลังมา
หลังมา ปืน อืม ไปลูกไปลูก ปูผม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 
ไปเข้าไประเบิดไข่เข้าไประเบิดอุ้ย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 
ผมปูปูผมปูผมปูผม ไปแล้ว
โอ้ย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 เลเซอร์
พี่หมายเลยเริ่มแรงว่ะ ลุงโยเข้าไประเบิดไข่หน่อย ผมค้ำไม่อยู่
แน่ใจ
แน่ใจค้ำไม่อยู่ไปเลย
Okay.
ไป ระเบิด
สิบแปดฟองเหลืออีกไม่กี่ฟองเองสามสิบเอ็ดฟอง
ระเบิดมันระเบิดมันปัก
ปาระเบิดยังไงวะพี่
ขวาขวาขวา
กดขวาที่หนึ่ง
ยิงไข่ยิงไข่เรียบร้อย สวยมากพลทหารฮารุ let's go
ไปเรากลับบ้านได้
กลับบ้านดีกว่า แอทแทกแค่
ไม่ค่อยได้ตายเพราะตัวเอง ตายเพราะเพื่อน
ตายเพราะลุงตายเพราะลุงโยใช่ไหม ลุงโยสารภาพมาทำพี่พรใช่ไหม
airstrike เพื่อนบ้างเลเซอร์เพื่อนบ้าง จีหัวกูยับ เลย
แล้วมันถือโดนมันถือปืนยิงเลยเนี่ย อุ้ยหนาวหนาว
โยมดูนี่
พา
หนาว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 
โยมดูนี่
อะไรอะไรกันนี่เนี่ย
โยม
อะไร
โยมดูนี่
ไหน
ดูนี่
ไหน เอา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 
นี่นี่
ไม่เอา อะไรเอา เดี๋ยวไปกบเลย พวกเหล่าชายนี่เลย มันเหมือนนี่เลยนะไอเมทัลเกียร์นะ
เออมันเป็นเรื่องเกียร์นะ
แทบจะ motion เดียวกันเลยมั้ง
เออ เหมือนไอ้นี่เลยนะเอามาหมดเลยนะ ขึ้นไงวะ ปีนอ่ะ
เจอ orbital มันเจอ orbital
เจอเจอเจอเรียกของกดสองสั่งอัพยับ อืม
ขอบคุณมาก
ยอดเลย
มันยิงได้นัดเดียวนะ
อ้าว
มันยิงแล้วทิ้งนะ
ฮะ เอาเอาไว้ยิงตัวไหนตัวใหญ่เหรอ
จริงๆมันเอาไว้ยิง Charger
มาแล้วมาแล้ว
ยิงเสร็จแล้วก็ทิ้ง
มาแล้ว เฟี้ยงมาแล้ว
เอาไปกิน
บึ้ม เอื้อเอื้อ
โอ้โดน
เอื้อ เอื้อ เลเซอร์ทั้งนั้นเลยถอยก่อนเอาเอาแก้ห่างก่อน
โอมดูอะไรนี่โอม
ไหน
เฮ้ยไหนไหนไหน
ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ไอ้เฮ้ยมันเยอะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอายังไง ไอ้โกงโอ้
<laughs>
โอ้ไปแล้ว
ระเบิด infinity
ไอ้เอาไปจะทำไงพี่บอล้
โอ
ระเบิด infinity
หายแล้ว
เอ็งมีระเบิดป่ะ
หมดแล้วศูนย์น่ะ
อ๋อ
เอาเรียก supply ก่อนดีกว่า
นี่มาเก็บที่ supply ดิมาเก็บที่ supply
อ่าน่น่น่อ่ะทำไงทำไง
เอาไปท่อนะ
กดใช้ระเบิด
ไปแล้ว
เฟี้ยงระเบิด
ไงต่อ เวียง
เฟี้ยงออกไปให้หมดเฟี้ยงออกไปให้หมด
เวียงเวียงแล้วเวียงหมดแล้วหมดแล้ว
เฟี้ยงออกไป แล้วกด แอล หนึ่ง สองที
อ่ะหนึ่งสองทีจึ๊กจึ๊ก
จึ๊กจึ๊ก แล้วก็กดเฟี้ยงระเบิดไป
เฮ้ย
เฟี้ยงไปอีกเฟี้ยงไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ยใครยิงกูเนี่ยใครยิงกูเนี่ย
บัก บัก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 โอ้ยไม่ใช่แล้วช่วยยิง monster ก่อน โอ้ย
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
หายแล้ว
ดีดดิ้งว่ะติดดีดได้เหรอ
แล้วชุบแล้วชุบชุบชุบอยู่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 
ใช่ใช่
กดโอ้ผู้ยอมแพ้
ไม่ใช่แล้ว มาแล้วทุกคน ยานบินมาแล้ว ลุงยานทับตายนะ support air supply
โอ้ย
โอ้ใครแต่ใครวาง air support ตรงนี้วะเนี่ย
มึงไม่ให้กูขึ้นยานด้วยเหรอขอ
อะไรโว้ย
ขอขอขึ้นยานด้วย
พี่บอลเข้าเร็ว
เฮ้ย ฮารุโดนระเบิดอีกแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยตัวขาดครึ่งเลย
พี่บอลเข้ามาเร็ว
เวลกูไม่ขึ้นเลย
ทำไมลุลุงไม่ได้กลับบ้านเลย
โอมฆ่าฮารุ
ไม่ได้ค่ะ
มันปล่อย orbital ตรงเครื่องบินตรงฮารุลงไป ดี
ไม่ใช่
มันแกล้งอ่ะ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยกูไม่ได้มายืนในแท่นเลย
ลุงไม่ได้กลับบ้าน อ้าวพลทหารไม่ได้กลับบ้านเหรอเนี่ย โอ้จบแล้ว มันเป็นความผิดพลาดของฮารุเองอะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน